ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Vellfire นะครับ ตัวนี้ป้ายแดงเลยจากโชว์รูมนะครับ ตัวนี้ติดตั้งจอหัวหมอนนะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ จาก Msta นะครับผมตัวนี้เป็นกล้อง หนึ่งพันแปดสิบ ปีหมดเลยนะครับ เป็นกล้องหน้าตำแหน่งกล้องหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกล้องตรงรุ่นนะครับ กล้องข้างครับผม กล้องหลังตรงรุ่นหมด ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ Vellfire ตัวนี้ป้ายแดงเลย นี่ตรงรุ่นหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับผมตัวนี้ อ่าคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นจอหัวหมอนนะครับ ไม่อยากได้เป็นจอเพดาน เราก็จัดให้นะครับ เป็นตัวนี้ อ่า เป็นออกคู่อย่างนี้นะครับ เล่นอิสระนะครับ เล่นอิสระ หรือว่าจะดูผ่านจอหน้า หรือว่าเล่นอิสระให้น้องๆเล่นได้เลย จากจอหลังนะครับ จอสัมผัสได้นะครับ เป็น Android แล้วนะครับ ตัวนี้ หัวหมอนเป็น Android เลย Wi-Fi ได้เลยครับ ให้น้องๆเล่นอิสระได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ส่วนจอหน้าเป็นสเปค Ram แปด ตัว ทู เค นะครับ Msta ตัวนี้เป็นกล้อง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กล้องจะชัดที่สุดนะตอนนี้นะครับผม อ่า มุมกล้องจะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ สามร้อยหกสิบองศาเลย ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ